นี่ผ่านไป
เอาวิดีโอ
อ้าววิดีโอเหรออ่ะโท
ถ่ายวิดีโอสิไม่ต้องเก๊กไม่ต้องเก๊กถ่ายได้เรื่อยๆ
อ่ะโท
หายไป
เป็นพ่อครัวของกลุ่ม ซ้อมไว้หั่นปลาหมึก
อืม
เฮ้ยลงเรือเมื่อไหร่ก็ ดูแลเพื่อนๆด้วยแล้วกัน
เออตอนนั้นก็ ไม่รู้ว่าสงสัยจะ
ตัวใครตัวมันแล้วใช่ไหม
เออ
ถ้ามีคติอยู่ก็อาจจะบริการอยู่
ใช่
ผมก็พอดูได้นะแต่ถ้ากินเบียร์เข้าไปแล้วอย่าให้ผมดูเลย
ดูอะไรอ่ะ
อืม
<laughs> ดูตัวเองไม่ได้
ตกใจนึกว่าดูอะไร นี่
เอาแตงกวา
เฮ้ยถ่ายจนจบเลยเนี่ย
เฮ้ยพอแล้ว
เอาอะไรเอาอะไร
พอแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวคนดูเขาเบื่อเอาแค่สั้นๆพอ
อ่ะ นี่15 วิยังไม่ถึงนาทีเลย
เหรอ
อ๋อแต่มันมีเสียงว่ะ
เออ
เสียงเราเนี่ยแหละรอด้วย
แม่มันไม่มีเนื้อใช่ไหม
พ่อครัวของเรานะคะ
ไม่มีไม่มีเขาบอกแล้วว่าของที่นี่ไม่มีเนื้อ
พ่อครัว ซ้อมไว้ค่ะรอไปหั่นปลาหมึกค่ะซ้อมไว้ค่ะ ซ้อมไว้ค่ะ